ทุกคนอันนี้เผ็ดสลบไหมไม่สลบ
เอาให้เขา อันนี้รู้สึกจะเป็นตำปูปลาร้านะอันนี้
ใช่ไหม
ใช่
ปูปลาร้าปูปลาร้า ถ้ามาตรฐานนี่คือ มาตรฐานนี่70 บาทใช่ไหมเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
50 บาท
ร้านเจ๊ไก่เริ่มต้นที่50 บาทนะทุกคนคือแบบธรรมดานะ
50 บาทก็ อร่อยได้ ดูครับ
เริ่มต้น
ดาราก็มาเยอะมากนะทุกคนนี่ ตอนนี้เจ๊ไก่นี่เปิดทั้งหมดกี่ปีแล้วนะครับ
อ๋อ ไปหลายสิบปีแล้ว
กี่ปีแล้วนะหลาย สิบ
เข้า20 ปีแล้ว
เปลี่ยนนะใช่ไหม 20 ปีแล้วนะ
20 ปีแล้ว ขนาดผมมาตั้ง
เกือบเท่าอายุผมนะเพราะผม30 ปีนะ
เด็กๆไปไหนส้มตำออกแล้ว2 เมนูมารับเลย
อันนี้จะเป็นตำซั่วนะฮะ
มีซั่วปู
ซั่วป
3 เมนูแล้วออกมา3
ู
เมนูแล้วซั่วปู
น่ากินมาก
ไม่มีที่วางแล้วต้องวางตรงนั้นก่อน
ก็ได้พนักงาน
พนักงานคิวยังไม่ว่างนะรอรับ
พนักงานเขาจะแบ่งเป็นโซนนะตอนนี้ลูกค้าเยอะมากนะเพราะคนมันอยู่ในช่วงเที่ยงนะ
โดยเฉพาะช่วงเที่ยง
คือลูกค้าเขาจะมาตลอดนะสามารถจอดรถได้นะทุกคนคือเข้ามาด้านหน้านั้นแล้วก็ไปจอดด้านหลังนะ ที่จอดรถสะดวกสบายนะ ไม่เสียตังค์ใช่ไหมเจ๊ไก่
จอดฟรีจอดฟรี
จอดฟรี
ซั่วปู03กับปูปลาร้าตำกุ้งสด
รถออกมาเรื่อยๆนะ
นี่มาแล้วมาแล้ว
เขาจะมีพวกไก่ย่างนะเริ่มต้นที่ราคา150 บาทนะแล้วก็มีปลาเผานะ ราคาเท่าไหร่นะเจ๊ไก่150 180นะเพราะว่า
80
กับ200
กับ200เพราะว่าราคาอาจจะเป็นขนาดนะไม่เท่ากันนะ
ไก่ทั้งตัวเลยนะ
ก็จะมีปลาเผากับไก่
ไก่ตัวละ150
ย่าง ไก่ย่างคือราคาเดียวหมดเลย150 บาท
ไก่สามสายเหรอไก่อะไรนะสามสายอะไรที่ว่า
เอาส้มตำไปแม่โต๊ะ12
ส้มตำเผ็ดสลบโอ้โห
นี่ดูเมื่อกี้เนี่ย มะเขือเต็มอันนี้เลยนะกระมังกันตอนนี้เหลือ จะหมดแล้วนะเหลือครึ่งนึงนะแต่เขาก็มาเติมนะ
แต่ไม่แน่นะเดี๋ยวมีคนสั่งเขาดูนะเผ็ดสลบอ่ะ
เมื่อเช้ามีแล้ว
อ๋อประชามีไปแล้ว
เมื่อเช้ามีไปแล้ว
เผ็ดสลบ ยืนทั้งวันวันละกี่ชั่วโมงไม่รู้นี่เนาะโอ้ยแข็งแรงมากเลยนะเนี่ยไม่ธรรมดาหรอก คนทั่วไปเนี่ยผมว่ายืนเนี่ยก็เริ่มขาแข็งแล้ว
อันนี้รู้สึกจะเป็นตำป่านะตำป่า
สั่งกลับบ้าน
อันนี้เป็นกระปาเขามีกี่คนนะ เพราะว่าปู
ตำเผ็ดสลบไหมที่ว่า
ลูกค้าเยอะมาก
<laughs> ไอ้รีวิวอ่ะโอ้โห
ไม่ไหวครับไม่ไหว
เผ็ดสลบเผ็ดสลบ
ได้แล้ว ครกกินมิดก่อนครกนี้น่ะ
อ๋อเหรอ
ไม่ตำปูเผ็ดเห็นไม่มะนาวนะ
ก็
ไม่ใช่ปูปลาร้าเผ็ดไม่มะนาว
บาท 250นะ
ออเดอร์มา
นะครับ ร้านอาหารอุดรอีกหนึ่งร้านนะที่ว่าขายดีมาก
เด็กๆจะรับออเดอร์มาแล้วก็เอามาให้เจ๊ไก่ตำ แบบนี้รับออเดอร์มาแล้วก็เสียบตรงนี้แล้วก็ เจ๊ไก่เป็นคนตำ
ปลาเผามาแม่
เดี๋ยวเราต้องกิน
อันนี้ก่อนสิ อ๋อหอปลาใหญ่มาแม่
คือลูกค้าเยอะมากนะ คือหันไปนี่เต็มทุกโต๊ะเลยนะทุกคน
เที่ยง
รถนี่วิ่งเข้าวิ่งออกเป็นว่าเล่นเลยนะ